สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Mi 10T/Pro นะ มันจะเป็น ROM ตัวใหม่ จะเป็น ROM Crdoid แหละ ROM ดวงตา แต่มันเวอร์ชั่นมาใหม่ตอนนี้ ก็ bug นะ bug ไม่มีถือว่าลื่นไหมผมก็ว่าลื่นนะ ในระดับหนึ่งเลย ปรับจอเฮิร์ตได้หลายระดับอยู่ ปรับจอเฮิร์ตได้เยอะอยู่นะครับ จริงๆ 5G มันขึ้นนะครับ แต่ซิมตัวนี้แค่ไม่รองรับ โดยรวมผมว่าโอเคอยู่ แล้วก็ตัว CPU จะประมาณนี้เลย แล้วผมก็จะดันเพิ่มมาเป็นตัว GPU 775 นะครับ ใช้งานไม่ยาก เวลาปิดดันก็แค่กดตัวนี้สำหรับทำกับผมนะ เอาออกคือดัน เวลาจะกดงาน Lineman ROM ตัวนี้มันสามารถปรับให้เป็นหน้าต่างอิสระได้ จะเป็นแบบนี้ เราก็เลื่อนขึ้นมาได้ ตามที่เราต้องการเลย สแกนลายนิ้วมือได้ปกติ ดูนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร โดยรวมผมว่าไม่มีบั๊กนะ เสียงฟังเสียง เสียงไม่แตก เสียงครบ ตัวนี้จะเป็น ROM Crdoid ตัว Android 11 นะครับ ทุกอย่างผมว่า work เลยสำหรับ ROM ตัวนี้ เวอร์ชันมาใหม่ ผมว่าเข้าท่าเลื่อนอยู่ ที่เหลือรอกดงานดูอีกทีนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักเฟซผมมาได้เลย